สวัสดีครับ คลิปที่ผ่านมานะฮะผมได้แนะนำบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ไปแล้วนะฮะซึ่งบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ก็มีอยู่ด้วยกันหลายรุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะลองมาทำความรู้จักกับไมโครโปรเซสเซอร์ไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าไมโครโปรเซสเซอร์กับไมโครคอนโทรลเลอร์มีความเหมือนและความต่างกันยังไง นะจริงๆแล้วมองภายนอกเนี่ยก็คล้ายกันนะครับแต่ภายในเนี่ยมีการทำงานต่างๆต่างกันนะครับนะโดยที่ไมโครโปรเซสเซอร์เน้นในการประมวลผล ไมโครคอนโทรลเลอร์เน้นในการควบคุม ลองมาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับไมโครโปรเซสเซอร์และไมโครคอนโทรลเลอร์กันครับเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ คราวนี้ลองมาดูก่อนนะฮะว่าไมโครโปรเซสเซอร์กับไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยต่างกันยังไงนะครับเราก็มาดูการทำงานของคอมพิวเตอร์ก่อน ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ หัวใจสำคัญที่ใช้ในการประมวลผลคือ ซี พี ยู Central Processing Unit นะครับ ซี พี ยู จะติดต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ต้องมีอุปกรณ์ Input อุปกรณ์ Input นะฮะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือเมาส์หรืออุปกรณ์อื่นๆนะฮะจะส่งข้อมูลให้กับ ซี พี ยู ประมวลผลนะครับจะต้องมีตัวเปลี่ยนสัญญาณนะครับนะฮะหรือเป็นตัวเข้ารหัสเอาข้อมูลนั้นนะครับมาเปลี่ยนเป็นรหัสที่คอมพิวเตอร์รู้จัก นะฮะหรือรหัสที่ ซี พี ยู รู้จัก นะครับเมื่อ ซี พี ยู ประมวลผลออกมาแล้วนะครับสามารถส่งข้อมูลมายังอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับโดยใช้ Output นะครับออกมาทางพอร์ต Output อุปกรณ์ Input กับ Output นะครับหรือช่องทางที่ ซี พี ยู ใช้ติดต่ออุปกรณ์ภายนอกหรือระบบคอมพิวเตอร์ใช้ติดต่ออุปกรณ์ภายนอกก็จะเรียกว่าพอร์ตนะครับคราวนี้ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ก็ต้องมีโปรแกรม โปรแกรมสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานจะเก็บไว้ใน ROM ครับ ใน ROM จะเก็บโปรแกรมแบบถาวรนะฮะเช่นโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์ใช้บูตเครื่องขึ้นมานะครับแต่ว่าใน ROM เนี่ยนะฮะ ไม่สามารถจะเขียนโปรแกรมลงไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบ bus หรือสัญญาณที่ ซี พี ยู จะติดต่อกับ ROM นะฮะจึงเป็น bus ทางเดียวลูกศรชี้เข้าตรงนี้ คราวนี้พอ ซี พี ยู ประมวลผลนะครับ ก็อาจจะนำข้อมูลที่มันประมวลผลนะครับเก็บไว้ในหน่วยความจำภายใน ซี พี ยู ก็ได้ครับเรียกว่าเป็นหน่วยความจำ cache หรือ register ต่างๆที่อยู่ในภายในมัน แต่ว่าหน่วยความจำนี้มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้น <coughs> ระบบคอมพิวเตอร์จึงต้องมีแรมครับ หน่วยความจำที่อ่านก็ได้เขียนก็ได้ครับ ซี พี ยู ประมวลผลอะไรเอาข้อมูลนั้นไปใส่ไว้ในแรม นะเราก็พบว่าในระบบคอมพิวเตอร์ถ้ามีแรมมากๆก็เก็บข้อมูลได้เยอะนะฮะสามารถรันโปรแกรมใหญ่ๆได้เยอะนะครับคราวนี้ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ก็ต้องมีสัญญาณนาฬิกาหรือ clock นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าระบบคอมพิวเตอร์จะทำงานได้นะครับ ต้องมี ห้า ส่วนประกอบ ส่วนที่หนึ่งนะฮะคือ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็มีพอร์ตครับ พอร์ตก็คือ Input กับ Output อันนี้คือส่วนที่สองนะฮะ นี่ผมนับเป็นสองนะฮะ แล้วก็มี ROM สำหรับเก็บโปรแกรมที่ใช้บูต แล้วก็มี แรมสำหรับเก็บข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็สัญญาณนาฬิกา ถ้าสัญญาณนาฬิกานี้เร็วขึ้นนะฮะ จังหวะสัญญาณนาฬิกาเร็วขึ้น ซี พี ยู ก็จะเร็วขึ้นไปด้วยนะครับ คราวนี้ ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ ระบบดิจิตอลคอมพิวเตอร์ หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู จะใช้ไมโครโปรเซสเซอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ไมโครโปรเซสเซอร์ก็คือหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์ นะฮะ แต่ปัจจุบันนะครับ มีการรวมพอร์ต รวมหน่วยความจำ รวมอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ในชิปชิปเดียวนะครับ ก็กลายเป็นระบบไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะฮะ <coughs> นั้น คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ประกอบด้วย ห้า ส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะ เช่นเชื่อมต่อแบบพอร์ตอนุกรม ก็จะมี Serial Interface มาด้วย จริงๆนะตรงนี้ผมทำเป็นเส้นปะไว้นะครับ ก็คือว่ามีหรือไม่มีก็ได้ในยุคก่อน แต่ปัจจุบันมีหมดนะครับ คราวนี้พอมีการสร้างระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ เมื่อมีการสร้างระบบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาต้องเอาไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ยนะฮะ ต่อกับ ROM แรมต่อกับพอร์ตนะฮะ ก็เลยมีการพัฒนาให้รวมอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างอยู่ในชิปเดียวกันครับ รวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน พอรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะ ตรงนี้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ชิปเดียวครับ กลายเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าไมโครคอนโทรลเลอร์คืออะไร เรียกได้เลยว่าเป็นคอมพิวเตอร์ชิปเดียว เพราะในนี้มีไมโครโปรเซสเซอร์อยู่ข้างในครับ แล้วก็มีพอร์ต Input Output รวมอยู่ในตัวมันเองเลย นะฮะ คราวนี้ถ้าเรามาสังเกตดูนะครับ เราก็มีไมโครโปรเซสเซอร์ มีไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครโปรเซสเซอร์ก็เน้นในการประมวลผล นะครับ เราก็จะพบว่าไมโครโปรเซสเซอร์ส่วนใหญ่นะครับ ความถี่สัญญาณนาฬิกาจะเร็วมากๆนะฮะ แต่ถ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ เน้นในการควบคุมกับอุปกรณ์ภายนอก เพราะนั้นไมโครคอนโทรลเลอร์สัญญาณนาฬิกาหรือ clock จึงไม่เร็วมากนัก นะฮะ เพราะนั้นถ้าเรา เปรียบเทียบระหว่างไมโครโปรเซสเซอร์เรียกว่า เอ็ม พี ยู กับไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ จะมีค่าถ้ามองภายนอกครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่การใช้งานจริงๆต่างกันนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ unit นะครับ อันนี้รวมพอร์ตต่างๆไว้ภายใน แต่ไมโครโปรเซสเซอร์ก็มีหน่วยประมวลผลครับ ไมโครโปรเซสเซอร์เน้นความเร็วในการประมวลผล เราก็เลยมักจะได้ยินว่า เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับเป็นหน่วยประมวลผลกลาง แล้วก็มีความถี่สัญญาณนาฬิกาเร็วขึ้นครับสองกิกสามกิกไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเกินสามกิกด้วยเหตุผลบางอย่างที่ผมไปพูดในที่นี้นะครับส่วนไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็เน้นในการใช้ควบคุมนะฮะสร้างอุปกรณ์ภายนอกมาควบคุมเพราะนั้นสัญญาณนาฬิกาก็จะไม่เร็วมากนักนะเราก็เห็นทำงานในความถี่ในลักษณะเป็นเมกะเฮิรตซ์นะครับส่วนไมโครโปรเซสเซอร์ก็เป็นจิกะเฮิรตซ์นะครับ ไมโครโปรเซสเซอร์เน้นในการประมวลผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความถี่สัญญาณนาฬิกาก็เร็วมากขึ้นแล้วก็มีหน่วยความจำมากขึ้นด้วยครับมีแรมในปัจจุบันมีตั้งแปดกิกนะฮะแต่ไมโครโปรเซสเซอร์แรมก็ไม่ต้องเยอะมากเพราะแรมมันอยู่ข้างในครับเพราะใช้ในการควบคุมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองมาดูนะฮะ ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็มีไมโครโปรเซสเซอร์อยู่ภายในและรวมอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในตัวมันด้วยครับ นะฮะคราวนี้เวลาเรานำไปใช้งานครับถ้าเป็นไมโครโปรเซสเซอร์ยุคก่อนจะเล่นไมโครโปรเซสเซอร์นะฮะพวก แซด แปดสิบ ต่างๆนะฮะจะต่อกับเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ภายนอกมักจะต้องต่อผ่าน Input ก่อนอันนี้เป็นพอร์ต Input ครับแล้วส่งให้ไมโครโปรเซสเซอร์ แต่ถ้าเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับมันมีพอร์ตอยู่ภายในแล้วนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่อให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะไม่เห็นรูปที่บอกว่าเซ็นเซอร์ต่อกับ Input แล้วต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์เราจะมักมักจะไม่เห็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นไมโครโปรเซสเซอร์ครับเห็นครับเซ็นเซอร์ต่อ Input ต่อกับไมโครโปรเซสเซอร์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเรียกง่ายๆว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือไมโครคอนโทรลเลอร์อ่าเป็นคอมพิวเตอร์แบบชิปเดี่ยวนั่นเอง คราวนี้มาดูนะฮะ เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็นคอมพิวเตอร์ที่รวมพอร์ตต่างๆไว้ภายในแล้วนะครับ การใช้งานนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์มีอยู่ด้วยกันหลายเบอร์เราสามารถนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาต่อกับ หน่วยประมวลผลตัวนี้หรือต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือคอมพิวเตอร์ชิปเดี่ยวนี้ได้โดยโดยตรง นะครับ <coughs> แต่การต่อ โดยตรงนั้นนะครับก็ต้องใช้ความรู้มากขึ้นนะครับก็ต่อได้ยากในปัจจุบันก็เลยมีการพัฒนาเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ ทั้งสิ่งที่เราเห็นนะฮะตัวอย่างเช่นบอร์ด Arduino นะฮะอันนี้ถ้าจะเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูก ต้องเรียกว่าเป็นบอร์ดสมองกลหรือบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เพราะไมโครคอนโทรลเลอร์มันอยู่ในนี้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ชิปเดี่ยวๆแบบนี้นะครับการนำอุปกรณ์ต่างๆมาต่อ ต้องรู้จักขาสัญญาณมากมาย แต่พอมีคนทำบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ออกมานะฮะเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ขึ้นกับว่าใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เบอร์อะไรครับเราสามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ง่ายครับ เพราะนั้นเนี่ยการเรียกบอร์ด Arduino เนี่ยฮะเราเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ก็อาจจะไม่ถูกนักนะฮะ เพราะว่าไม Arduino ตัวนี้นะครับมันก็เป็นใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์มีอยู่ด้วยกันหลายเบอร์นะอย่างที่ผมนิยมใช้อยู่ในปัจจุบันนะผมใช้บอร์ดตัวนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นบอร์ด Arduino แต่ไมโครคอนโทรลเลอร์มันไม่ใช่ Arduino ครับ ก็ขึ้นกับว่าแต่ละบอร์ดเขาเลือกใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ยี่ห้อใด นะฮะ แล้วไมโครคอนโทรลเลอร์แต่ละตัวแต่ละเบอร์นะครับ ก็มีความเร็วมีหน่วยความจำต่างกันด้วยครับ แต่ทำให้เราต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเรียกว่าบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ ซึ่งมี ความเร็วการทำงานต่างกันนะครับ ขึ้นกับว่าบอร์ดที่เราเลือกใช้นะฮะ จะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เบอร์อะไร นะฮะทำนองเดียวกันครับ KidBright micro:bit พวกนี้ถือว่าเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะ แต่มันมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่บนตัวมันครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆประกอบด้วย เพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น นะฮะนะอันนี้ก็คือ ความรู้พื้นฐานนะครับ ที่อยากจะให้ทำความรู้จักกันนะฮะ แล้วก็เรียกให้ถูกต้องว่าอันนี้คือบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่ใช่ว่าเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะ เพราะไมโครคอนโทรลเลอร์มันคือชิปที่อยู่บนบอร์ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาดูการเขียนโปรแกรมกันนะครับ